เป็นคนเรียบร้อย เดินเอามือไพล่หลัง
โอ้โห
โอ
น้องช้อนน้องชอนสูงไหม
น้องชอน สูงไหมคะ ชอบไหม คุณบุญส่ง คุณบุญส่งตื่นเต้นไหมคะ
โหตื่นเต้นน่าดูเลยเนี่ยนะ
น้องชอนตื่นเต้นไหมครับ น้องชอนตื่นเต้นไหมลูก
แต่เช้านี่นั่งมาร้อยภาษาแล้ว
Leave me alone
ฮะ
Leave me alone
มีแบงค์ร้อย
เดี๋ยวแบงค์ร้อย
มีแบงค์พันด้วย นี่
เดี๋ยวเพื่อจะไปซื้ออะไรอ่ะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าให้หมาม้าไปหมดเลยค่ะ
หมาม้าเป็นคนให้ป๊าป๊าไป
อ๋อ
หมาม้าเป็นคนให้ป๊าป๊าไป
เดี๋ยวจะเดี๋ยวไปซื้ออะไร
ใช่ป่ะ เอาไม่ก็เยอยากซื้ออะไรแล้วถ้าเหลือมาให้โป้ยเดี๋ยวโป้ยจะได้นี่
ไม่เหลือไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ก็เหลือมานี่เลย
ไม่เหลือไม่ได้ใช้เหรอ
งงจิ๊บเป่งเลย
ไม่เหลือไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
มาเอานี่
โอ้ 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 โอ้
ตลกกว่าเดิมอีก
โอ้ โอ้ช้อน
เอ้า
ป๊าป๊าป๊าจะพาไปกินมักกุเตะที่ไหนคะ
หาดใหญ่
เอ้ย
เมื่อไหร่คะ
หาดใหญ่จันดี
หายใจยัน
หาดใหญ่ เดี๋ยวพอว่างๆแล้วเราไปใช่ไหมคะ
จันดี
จะพาไปเมื่อไหร่คะ
เออ ว่าเดี๋ยวเนี่ย คงไม่ไม่เร็วหรอก ทิ้งของที่ระลึกไว้สิงเอมาเลย
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
ไม่สัมภาษณ์
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่รู้สึกก็เฉยๆ
ตัวเบาไหมคะ
เบา